สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแม่ลูกพาลุยนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมได้มา กราบไหว้ เทศกาลใส่ขันหลอกปีละครั้งนะคะทุกคน แล้วก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งคนเยอะมากๆนะขนาดนี้ เราก็ว่าเรามาเช้าแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าที่วันเรามา เรามาวันสุดท้ายอย่างเงี้ยค่ะทุกคน คนก็เลยเยอะ มากันเยอะ ทุกคนดูเอานะคะ เยอะมากๆ เราไม่น่าเชื่อว่าคนจะเยอะขนาดนี้ เพราะว่าฝนตกมาหลายวันนะคะทุกคน เราก็บอกว่า เอ้ย เราจะได้ เราก็คิดว่า เราจะได้มาไหมปีนี้อย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราก็วันสุดท้ายฝนไม่ตก ฝนเป็นใจ ทุกคนได้มาแล้วนะคะ ทุกคน ดอกไม้เราได้มาแล้วค่ะ ส่วนคนข้างหลังก็คือน้องพลอย เรามากันสองคนนะคะ มีคุณแม่แล้วก็กับน้องพลอยค่ะ แล้วก็ต้องต่อแถวนะคะทุกคน ต่อแถวขึ้นไปรดน้ำพระก่อนนะคะ แล้วค่อยไปใส่ขันหลอกตามที่เขาทำไว้
การใส่ขัน
จุดต่างๆ แล้วนะคะทุกคน เราก็ต้องไปเอาดอกไม้เราไปวาง
วันสุดท้าย
แล้วก็ต่อแถวอยู่แป๊บหนึ่งนะคะ ซึ่งค่อนข้างเยอะเนาะ
ได้เจริญ
เขาต่อแถวเราก็ต้องต่อแถว เราก็ต้องมีมารยาท
ยังเสาหลักบ้านหลักเมือง อันมีสารูปปิมปาพระพุทธเจ้า
ทุกคนดูสิ อันนี้
อันมีนามมงคลว่าพระเจ้าอุ่นเมือง หรือพระเจ้าแป๊ะคึด ตั้งประดิษฐานไว้
ดอกไม้ของเราในวัดนะคะ เราไม่ได้ซื้อข้างนอกมาเนาะ ทุกคนดูเอานะคะ ที่เขาเอาพานวางไว้ แล้วก็ให้เราเอาดอกไม้วางบนพาน อากาศดีมากๆ วันที่เรามาอากาศดีสุดๆ ฝนไม่ตกไม่ร้อน โชคดีมากๆ เลยนะคะ ปีนี้เรามาฝนไม่ตกอากาศไม่ร้อนแบบนี้ แล้วก็เอาดอกไม้เราวางไปหลายๆ จุดนะคะทุกคน ซึ่งเราก็ชอบมากๆ การเข้าวัดทำบุญอย่างนี้นะคะ เอาหาน้องค่ะ กลัวน้องหายค่ะทุกคน เพราะว่าคนเยอะมากๆ ทุกคน <laughs> เราแอบเห็นก็แก่นตา แล้วก็ถ่ายไปข้างบนนู้นนะคะทุกคน แต่ว่าเราก็ไม่ได้ขึ้นกราบไหว้พระตรงนี้นะคะ เพราะว่า ก่อนที่เราจะไปฝนตกหยุดไปแล้ว ณ ตรงนั้นก็อาจจะมันเจ๊ะๆ แมะๆ นิดหนึ่งนะคะ เราก็เลยไม่ได้ขึ้น แล้วก็มาใส่ตรงนี้เอานะคะทุกคน เอาที่สะดวกสบายว่าเอานะคะทุกคน ไหว้ตรงไหนไปใส่ตรงไหนก็ได้นะคะ และแล้วนี่ก็เริ่มมืดแล้วนะคะทุกคน เราไปตั้งแต่ 6 โมง ณ ตอนนี้ประมาณเกือบทุ่ม ฟ้ายังไม่มืดนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ตรงเข้าโบสถ์ที่ในวัดเลย คนเยอะมาก ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ได้มาตรงนี้ เราก็จะไปตรงที่เจดีย์นะคะทุกคน เจดีย์หลวง คือเจดีย์หลวงนี่คือเป็นวัดเก่าแก่ของเชียงใหม่เลยนะคะ แล้วเราก็สวยงามมากๆ ทุกคนดูเอานะคะ ทุกคน ตอนกลางคืนสวยงามมากๆ อ๋อ เราก็ลืมไปนะคะทุกคน เราก็ไปใส่ขันดอกตรงนู้นเสร็จเรียบร้อย ณ ตรงนี้เขาก็มาใส่ดอกไม้ได้เหมือนกันนะคะ ตรงเจดีย์ แต่ว่าหน้าจุดตรงที่ตอนที่เราเดินมาดอกไม้เราหมดแล้ว เราก็แค่มากราบไหว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็มากราบไหว้ตรงเจดีย์เฉยๆนะคะทุกคน และแล้วก็ไปต่อ หิวแล้วนะคะ มาจุดนี้โซนของขายของกินเลยค่ะ ทุกๆปีถ้ามาก็ไม่พลาดนะคะทุกคน ของกิน โอ้โห น้ำลำไยชื่นใจ นี่นะคะ ข้าวผัด ผัดไทย หอยทอด มีทุกอย่าง อาหารใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ นี่ก็คือไก่ย่าง หรือว่าของกินมันเยอะมากอะทุกคน แล้วก็คนแน่นมากๆ นี่นะคะทุกคน ขนมเปี๊ยะ น่ากินมาก อยากกินไปซะทุกอย่างเลยนะคะ เวลาเราไปเที่ยวงานนี่เราอยากกินมากๆ แล้วก็มาเจอลูกชิ้นค่ะ จะให้เขายำให้ก็ได้นะคะทุกคน ลูกชิ้น โอ้โห ลูกชิ้นละวี่ ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นปลา แล้วแต่เราจะชอบแบบไหนนะคะทุกคน อ่ะ เดินต่อค่ะ ทุกคนดูเอานะคะ โคตรเกี๊ยวนะคะทุกคน เราต้องมาต่อแถวนะคะ ถ้าไม่ต่อแถวก็คือไม่ได้กินเลย ณ ตรงเนี้ย ร้านโคตรเกี๊ยวเนี่ย เราไปงานไหนเราก็ต้องกินให้ได้นะคะทุกคน อ่ะ ดูสิทุกคน อันนี้ทอดมันกุ้งนะคะ ทอดมันกุ้งของเขาอร่อยมาก แต่ว่าเราก็กินแต่โคตรเกี๊ยวพอนะคะ
ซึ่งเมื่อกี้เราก็ไปต่อแถวยาวเหยียดเลยนะคะทุกคน กว่าจะได้กินโคตรเกี๊ยวก็ไม่ได้ง่ายเลย เพราะว่าคนเยอะมาก ซึ่งเขาก็มาขายอยู่ที่เขาจัดงานที่ไปใส่งานไม้ดอกนั่นนะคะ เขาก็จะมีในศูนย์อาหาร แล้วก็เขาก็ขายโคตรเกี๊ยวด้วย รอนานมาก อือหือ อร่อย เขาก็จะให้น้ำจิ้มสามรส ซอสเปรี้ยว อร่อยเลยค่ะ ที่เราสั่งมาก็คือ หมูกับกุ้ง 9 ชิ้น 100 บาท ก็ชิ้นใหญ่มาก โคตรอร่อย เวลาเขาไปออกงานนะคะทุกคน แล้วก็ซื้อตลอด จะชิมไส้กรอก อันนี้เผ็ด เขาทอดร้อนๆมันน่ากินมาก รสชาติก็จะเหมือน ไปทางไส้อั่ว แต่อันนี้เปรี้ยว เขาให้พริกมา มีคนอยากกินด้วย อร่อยดี กุ้ง ตัวใหญ่มาก เพราะว่าที่นั่งกินที่นู่นอ่ะ มีแค่นิดเดียว มีแค่สองสามโต๊ะ คนมันเยอะ อร่อย มาแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
อันนี้ก็กินได้ อันนี้เผ็ด แล้วก็อันนี้เปรี้ยว เผ็ดไหม เป็นไง
ไส้อั่ว
มันคายมั้ง ไม่เห็นหัว หมูน้ำตก มันกินได้อยู่ กินช้าๆ
ไม่อร่อยนะ อันนี้กินทุกวันมีประโยชน์
ทำให้ปวดท้อง